สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SENSHI_Ota ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ donate เข้ามาให้นะครับ คุณมานพ donate 3,400 วอน คุณธีรพล 1,800 วอน และคุณสมศักดิ์ 300 วอน เอาล่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปฟังนิยายกันต่อเลยครับ เวทมนต์โบราณที่สาบสูญตอนที่ 173 ดวงตาของไฮได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นสีเลือด และกล้ามเนื้อที่แข็งแรงได้หดเล็กลงราวกับว่ามันโดนดูดพลัง อย่างไรก็ตาม เขายังมีความมุ่งมั่นและเล็งเป้าหมายไปยังทีโอดอร์ ภายในใจของเขาในตอนนี้ปราศจากความลังเล เขาไม่สนใจในความตายของเขา และใช้ดาบสีเงินฟาดฟันอย่างไม่ยั้งคิด ถึงแม้ว่าจะเห็นมันได้จากระยะไกล แต่พลังอำนาจของดาบเทพเจ้า ก็ถูกสลักลึกลงในความทรงจำของทีโอดอร์ บ้าชะมัด ทำไมเจ็ดเทพดาบถึงได้ตายยากนักนะ ทีโอดอร์ทำได้แต่บ่นขึ้นในใจ และไฮก็ได้แสดงเจตนารมณ์ของเขาในครั้งสุดท้าย เขาไม่สามารถที่จะหันหลังกลับไปได้อีกแล้ว อาวุธที่อยู่ในมือของเขา มันถือเป็นอาวุธที่มีความอันตรายต่อจอมเวทเป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่แลกมาก็คือพลังชีวิตของเขา ในตอนนี้เขาสามารถที่จะใช้พลังของดาบเทพได้ทั้งหมด และเขากำลังยืนอยู่บนหน้าผา แต่ด้วยการดิ้นรนครั้งสุดท้าย มันก็ทำให้เขาเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของออร่า พลังนี้ก็ทรงอำนาจเทียบเท่ากับพลังที่เขาได้ใช้กวาดล้างพวกวอร์ล็อก ดาบของไฮได้ชี้ไปยังทีโอดอร์และจดจ่อไปที่เป้าหมายของเขา ไฮได้หยุดลง และแสงสว่างรอบๆตัวของเขาก็เปล่งแสงมากยิ่งขึ้น สิ่งนี้มันก็อาจจะเป็นพลังชีวิตที่ไฮได้หลงเหลืออยู่ ทีโอดอร์ตระหนักได้ว่า ตัวของเขาไม่ควรที่จะไปเกี่ยวข้องกับพลังเช่นนี้ ในระยะ 10 เมตรตรงหน้าของไฮแม้กระทั่งกระสุนเวทยังต้องสูญเสียพลังของมันและจางหายไป ดาบสีเงินเล่มนี้เป็นดาบของเทพเจ้า มันจะปฏิเสธการดำรงอยู่ของเวทมนต์ ดังนั้นกระสุนเวทที่เข้ามาใกล้กับแสง โครงสร้างของกระสุนเวทนั้นก็ได้สลายไปในทันที และกระจัดกระจายราวกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เวทมนต์ระดับสูงอาจจะใช้งานได้ แต่ทีโอดอร์ไม่มีเวลามากพอที่จะไล่มันออกมา ดาบเทพสุริยะ ถือเป็นอาวุธที่ดูน่ารำคาญอย่างมากสำหรับพวกจอมเวท เฮ้ย มันก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ ถ้าสถานการณ์มันเป็นเช่นนี้แล้วแล้วก็ ทีโอดอร์ทำได้แต่เพียงถอนหายใจออกมา แม้ว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความตายก็ตาม แต่ในตอนนี้เขากลับหลับตาลง ในตอนนี้เรามีอยู่สองวิธี หนึ่งคือเราสามารถโจมตีจากด้านหน้า หรือบางทีเราอาจจะหลบหลีกการโจมตีนั้น การที่จะหลบดาบเทพเจ้ามันถือเป็นเรื่องที่ยาก หากว่ามันสามารถจะหลบได้อย่างปกติแล้วก็ เราจะต้องใช้อัมบาเพื่อหลบหลีกมัน คุณสมบัติของอัมบานั้น มันจะเปิดห้วงมิติของผู้ใช้ และส่งผู้ใช้ไปยังมิติที่ไม่สามารถจับต้องได้ ทีโอดอร์สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีของดาบเทพได้อย่างแน่นอน หากว่าเขาใช้ความสามารถของอัมบา แต่ในทันใดนั้น ราวกับสายฟ้าก็ได้แล่นผ่านหัวของเขา ความรู้ที่เขาสะสมตลอด1 ปีที่ผ่านมาได้ขัดเกลาสัมผัสของเขาและจิตวิญญาณของจอมเวท เขาคิดขึ้นมาได้ว่า เวทมนต์นั้นมันสมบูรณ์แล้วนี่นะ ทีโอดอร์ได้ไขกุญแจดอกสุดท้ายเพื่อทำให้เวทนั้นได้สมบูรณ์แล้ว เขามองไปที่รูปแบบของอัมบาที่แขนขวาของเขา รวมไปถึงพลังเวทมนต์ทั้งสองที่กำลังหมุนเวียนอยู่รอบๆตัวของเขา ทีโอดอร์ได้ยื่นมือทั้งสองข้างออกไปโดยสัญชาตญาณ เปลวเพลิงแห่งมัสเปลเฮมเริ่มที่จะตอบสนองต่อการเรียกของทีโอดอร์ การไหลเวียนของเวทมนต์ราวกับลาวา หลอดเลือดของเขาได้แตกต่างจากที่ผ่านมา พวกมันต่างที่จะร้อนขึ้น มันราวกับว่าเลือดของเขาสามารถละลายได้ทุกสิ่ง ต่อจากนั้นตาเลือดของอาควาโลก็เป็นเช่นเดียวกัน พลังที่เยือกเย็นได้แผ่ซ่านไปทั้งร่างกายของเขา แขนข้างซ้ายของทีโอดอร์เริ่มที่จะมีน้ำแข็งก่อ ส่วนแขนด้านขวาก็ร้อนระอุราวกับจะลุกไหม้ ทั้งสองสิ่งนี้คือพลังอำนาจของหยินและหยาง พวกมันได้ประสานกันอย่างลงตัว พลังเวททั้งสองได้ก่อตัวขึ้น และนี่คือการดำรงอยู่ที่ขัดกับโลกแห่งความจริง ทีโอดอร์ได้ใช้วิถีแห่งองค์เมียวเพื่อประสานพวกมันเข้าด้วยกัน เขาจึงคิดขึ้นมาได้ว่า หากว่าทั้งสองสิ่งนี้ มันไม่สามารถที่จะรักษาสมดุลเอาไว้ได้ในโลกแห่งนี้แล้วก็ เราก็จะต้องลากมันไปยังมิติอื่น มันคือการปลดปล่อยมิติของอัมบา ความสามารถพิเศษของอัมบานั้น มันถือเป็นความสามารถที่อยู่ในระดับสูง ซึ่งทีโอดอร์สามารถคงสภาพมันไว้ได้เพียงแค่10 วินาทีเท่านั้น และมันจะทำให้พื้นที่รอบๆมือของทีโอดอร์เข้าไปสู่มิติที่ไร้แก่นสาร ดังนั้นเวทมนต์ที่ไม่สมบูรณ์จึงก้าวเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ตามทฤษฎีของหยินและหยาง ได้ก่อให้เกิดลูกบอลทรงกลมสีแดงและสีฟ้า ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้จากอัมบาที่ปลดปล่อยห้วงมิติออกมา ถึงมันจะเป็นเวลาเพียงไม่กี่วินาทีก็ตาม เท่านี้มันก็เพียงพอแล้ว ขณะที่เวทมนต์ของทีโอดอร์กำลังสมบูรณ์ ไฮเองก็ได้ปลดปล่อยพลังอำนาจของดาบเทพเจ้า จงเผาไหม้ไปซะศัตรูของจักรวรรดิ แกจะต้องตายที่นี่ทีโอดอร์มิลเลอร์ ไฮได้คำรามออกมา รังสีสีเงินได้พุ่งออกมาจากตัวดาบของเทพเจ้า พลังอำนาจของดาบเทพเจ้านั้น ได้ดูดพลังชีวิตเฮือกสุดท้ายของปรมาจารย์ดาบไปจนหมดสิ้น พลังนี้สามารถที่จะฆ่าได้แม้กระทั่งมังกร แต่แล้วทำไมกันล่ะ มันน่าแปลกใจเป็นอย่างมากทีโอดอร์กลับรู้สึกสงบยิ่งกว่าเดิม เขาได้ตัดสินใจที่จะตั้งชื่อเวทมนต์ที่ลอยอยู่ในฝ่ามือทั้งสองข้างของเขาว่า อบาแซก เพียงแค่ทีโอดอร์พูดออกมาเบาๆ แสงก็ได้ก่อกำเนิดขึ้น มันงดงามเกินกว่าที่จะเรียกว่าระเบิด แต่พลังของมันมากพอที่จะก่อให้เกิดหายนะได้เลย มันคือมหาเวทอบาแซก การปะทะกันของพลังอำนาจดังกล่าว โดยปกติจะสามารถเห็นได้ในยุคโบราณกาล มันได้ปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่ที่สร้างขึ้นโดยดาบเทพเจ้า และได้ก่อให้เกิดรอยแตกที่แผ่ออกไปราวกับใยแมงมุม ผลของการปะทะกันของทั้งสองพลังนี้ มันเพียงพอที่จะทำให้พื้นที่นี้ได้พังทลายลง หากว่าชัยชนะเอนไปยังข้างหนึ่ง ความสมดุลก็จะเอนเอียง และพื้นที่นี้ก็จะพังทลายลง พายุแสงถูกผลักดันไปยังทิศทางเดียวกัน มันถือเป็นแสงที่ดวงตาของมนุษย์ที่ไม่อาจจับจ้องได้ แสงได้สาดส่องไปทั่วทุกพื้นที่และเกิดแรงกระแทกขึ้น มันคงจะจบแล้วสินะ ชายผู้ที่ถูกทิ้งให้อยู่เพียงตามลำพังในสนามรบเขาได้ลืมตาตื่นขึ้น ดวงตาของเขาเป็นสีน้ำเงินเข้ม และชายคนนั้นก็คือทีโอดอร์มิลเลอร์ ผู้ที่อาจหาญและต่อกรกับดาบเทพเจ้า เขาได้รับชัยชนะแล้ว ทีโอดอร์ได้มองไปรอบๆกับพื้นที่ที่ว่างเปล่า และจากนั้นเขาก็พบบางสิ่ง ดาบเทพเจ้าที่สูญเสียผู้ใช้ไปแล้ว ได้ตกอยู่ในสถานที่ที่ไฮกำลังยืนอยู่ในก่อนหน้านี้ แต่ร่างกายของไฮกลับไม่พบในบริเวณที่ใกล้เคียง ทีโอดอร์สงสัยว่าไฮอาจจะถูกพัดปลิวไปจากผลพวงของแรงกระแทก หรือบางทีเขาอาจจะกลายเป็นขี้เถ้าไปแล้วก็ได้ เนื่องจากพลังชีวิตที่ถูกดาบเทพเจ้าดูดออกไป มันมากเกินขีดจำกัดที่เขาจะรับไหว และไม่ว่ามันจะเป็นวิธีใดก็ตาม นี่ก็คือจุดจบสำหรับหนึ่งในเจ็ดเทพดาบของจักรวรรดิ ทีโอดอร์ได้หลับตาลงและจมดิ่งไปในความคิด ไฮและดาบเทพเจ้า ใครกันนะที่ให้สิ่งของนี้กับเขา ในเมื่อเขารู้ว่าการใช้ดาบนี้มันจะมีผลข้างเคียงที่ตามมา แต่ไฮก็ยังยอมรับเงื่อนไขนั้น แม้ว่าเขาจะสูญเสียแขนไปข้างหนึ่งก็ตาม แต่เพลงดาบของเขามันก็มากพอแล้วนี่นะ อีกอย่างทำไมเขาต้องเสียสละปรมาจารย์ดาบคนนี้ เฮ้อยิ่งคิดก็ยิ่งไม่เข้าใจแฮะ อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ทีโอดอร์กำลังตัดความคิดทั้งหมดไป เขากลับรู้สึกแย่ คนที่สามารถใช้ปรมาจารย์ดาบเป็นเครื่องมือได้ละก็ ความยิ่งใหญ่และพลังอำนาจของเขามันก็คงจะมากล้น รวมไปถึงคุณสมบัติของดาบเทพเจ้า คนคนนั้นสามารถเอาสมบัติจากยุคโบราณกาลมาได้ยังไง ทีโอดอร์รู้สึกได้ว่ากำลังต่อกรกับสิ่งที่เขาไม่รู้จัก การต่อสู้กับกลุ่มการค้าออคุสยังดีเสียยิ่งกว่า ในขณะนั้นช่วงเวลาที่ทีโอดอร์กำลังสับสน ดาบเทพเจ้าที่ติดอยู่กับพื้น มันก็เริ่มที่จะสั่นสะเทือนและส่งเสียงร้องออกมา ทีโอดอร์ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นเขาจึงกระโดดถอยหลังไปหลายก้าว แต่ทว่าความตะกะกลับรีบบอกให้เขาหยุด
ผู้ชายอย่าเพิ่งถอย หากว่าเจ้าปล่อยมันไปแล้วก็ ดาบเทพเจ้าจะกลับไปสู่เจ้านายของมัน
อะไรนะ ทีโอดอร์รู้สึกตกใจกับสิ่งที่ความตะกะพูดออกมา และความตะกะก็ได้อธิบายต่อว่า
มันก็เปรียบเสมือนกับเวทมนต์โบราณที่สาบสูญ แต่ดาบเทพเจ้าเป็นอุปกรณ์ที่มีสัญชาตญาณในการกลับบ้าน เจ้าจะต้องตัดสินใจก่อนที่พื้นที่นี้จะพังโดยสมบูรณ์
ในตอนนี้ดาบเทพเจ้ายังไม่อาจที่จะขยับได้เพราะพื้นที่นี้เป็นพื้นที่จำกัด แม้ว่ามันจะเป็นผู้สร้างก็ตาม แต่ในตอนนี้หายได้ตายไปแล้ว สนามรบก็ควรจะหายไปในไม่ช้า และดาบเทพเจ้าจะกลับคืนสู่บุคคลที่ลึกลับนั้น ทีโอดอร์ได้เอาชนะหาย แต่ความเสี่ยงเกี่ยวกับดาบเทพเจ้านั้นยิ่งใหญ่เกินไป มันยากที่จะเอาชนะหาย หากว่าเขายังไม่ได้ใช้พลังอำนาจในการเอาชนะพวกวอลล็อกทั้งหมด ทีโอดอร์ได้ตัดสินใจและถามความตะกะออกไปว่า แล้วทีนี้ฉันต้องทำยังไง หรือว่าแกสามารถที่จะกินดาบเทพเจ้าได้
ไม่ ข้าไม่สามารถกินมันได้ พลังเวทนั้นแตกต่างไป มันถือเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์โดยสิ้นเชิง แต่ว่าเจ้าสามารถใช้ดาบได้ ข้าไม่สามารถจะดูดซับมันได้ในตอนนี้ แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ หากว่าข้าได้ปลดผนึกลำดับที่7และหนทางมันก็แสนจะยาวไกล
แล้วทีนี้ฉันต้องทำยังไงล่ะ
ลองคิดดูเกี่ยวกับมัน เจ้าเคยอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้มาก่อน
คำแนะนำดังกล่าวทำให้ความคิดของทีโอดอร์แก้ไขปัญหาได้ทันที ย้อนกลับไปในระหว่างที่เอลเดอร์ลิสได้โจมตีที่มิลเลอร์บารอนนี วิธีที่เขาใช้ปิดผนึกหนังสือเวทมนต์โบราณที่สาบสูญเนโคแมนเซอร์ มันคือสิ่งที่เขาไม่สามารถที่จะกินได้ เวทมิติได้ถูกเปิดออก หลุมดำได้ก่อตัวขึ้น และทันใดนั้น ลิ้นของความตะกะก็ได้พุ่งออกไปพันรอบตัวของมัน ดาบเทพเจ้าพยายามที่จะขัดขืน แต่ในตอนนี้มันได้ถูกปิดผนึกลงแล้ว ห้วงมิติของสนามรบได้พังทลายลง และเขาก็ถูกส่งไปยังโลกปัจจุบัน มันคือรอบนอกของเขตเมืองซิปโต ทิวทัศน์โดยรอบแตกต่างไปจากท้องฟ้าที่มืดสนิทในสนามรบ ดังนั้นทีโอดอร์จึงรับรู้ได้ว่าเขากลับมายังพื้นที่ราบแล้ว ในความจริง เขากลับมายังจุดที่เขายืนอยู่ก่อนหน้านี้ หลังจากที่ไฮได้ใช้พลังของดาบเทพเจ้า นายน้อย คุณไม่เป็นไรใช่ไหม เสียงของแลนดอฟได้ดังเข้ามาในหูของทีโอดอร์ แลนดอฟ นี่คุณรอผมอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ มันแน่นอนอยู่แล้ว ฉันจะรอนายน้อยอีก3 วันเป็นอย่างน้อย แลนดอฟได้พูดโอ้อวดออกมา แต่อย่างไรก็ตามทีโอดอร์เข้าใจในคำพูดของแลนดอฟ คำพูดของแลนดอฟมันคือความจริง หากว่าหายเอาชนะการต่อสู้และกลับมาที่นี่ เขาจะต้องต่อสู้เป็นรอบสอง และตัวของแลนดอฟก็จะรู้สึกโกรธเกรี้ยว ทีโอดอร์ก็รู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่แลนดอฟได้แผ่ออกมา หลังจากที่กลับมารวมตัวกับแลนดอฟ ในที่สุดทีโอดอร์ก็ตระหนักได้ว่าเจ้านายของดาบเทพเจ้า คนคนนั้นมันคือใครกันนะ ดาบเทพเจ้าที่พยายามที่จะกลับไปหาเจ้านายของมัน ได้ถูกลิ้นของความตะกะลัดเอาไว้ และถูกปิดผนึกในคลังเก็บของของทีโอดอร์และรวมอยู่กับ Dead Warship ที่เขาได้ปิดผนึกเอาไว้ ทีโอดอร์ไม่สามารถที่จะดูดซับมันได้ แต่มันก็มีหลายวิธีที่เขาจะใช้ดาบเทพเจ้าได้ มันสามารถที่จะใช้เป็นเครื่องสังเวยเพื่ออัญเชิญฟาฟเนอร์ หรืออาจใช้ต่อกรกับชนชั้นสูงของจักรวรรดิ เขาไม่รู้เกี่ยวกับตัวตนของเจ้านายของดาบเล่มนี้ แต่คนคนนั้นจะต้องเจ็บปวดเป็นอย่างมากจากการสูญเสียดาบเทพเจ้า แลนดอฟได้จ้องมองในดวงตาของทีโอดอร์และถามขึ้นว่า นายน้อยทำไมคุณถึงรู้สึกดีเช่นนี้ รู้สึกดีเหรอ จะพูดคำนั้นมันก็ไม่ผิดนักหรอก <laughs> มันเป็นการต่อสู้กับหนึ่งในเจ็ดเทพดาบของจักรวรรดิซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ปกครองของจักรวรรดิแอนดาส และเขายังฆ่าคนของเมลเทอร์ไปมากมาย ดังนั้นในฐานะของจอมเวทที่เต็มไปด้วยความจงรักภักดีจากอาณาจักรเมลเทอร์ นี่จึงทำให้เขารู้สึกภูมิใจกับชัยชนะเป็นอย่างมาก อีกทั้งทีโอดอร์ยังได้รับดาบเทพเจ้าจากชัยชนะในครั้งนี้ คำพูดของแลนดอฟทำให้ทีโอดอร์ตระหนักถึงตัวเขามากขึ้น แลนดอฟรอให้ทีโอดอร์ได้สงบลง ก่อนที่เขาจะได้พูดว่า แล้วนายน้อยจะกลับไปเมืองอีกไหม คนจากกลุ่มการค้าออคุสจะปรากฏตัวขึ้น ฉันสามารถที่จะจัดการกับพวกเขาได้ ในตะวันออกพวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่าการชนะโดยเพิกเฉย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ คุณ เราจะกลับไปยังเมือง พวกเราจะพักผ่อนเงียบๆ ก่อนที่จะกลับไปยังเมลเทอร์ ท่าทางของทีโอดอร์ดูเหมือนปกติ แต่อาบาแอ็กซ์เป็นเวทมนต์ที่อยู่เหนือขีดจำกัดของทีโอดอร์ แม้ว่ามันจะประสบความสำเร็จอย่างสวยงามก็ตาม แต่สิ่งนี้มันก่อให้เกิดผลกระทบกับวงกลมของเขา เขาสามารถที่จะตรวจจับเวทมนต์ได้จากความรู้สึกชั่วพริบตา แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นอีก ทีโอดอร์ได้ใช้มหาเวทดังกล่าวไป ดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่ร่างกายของเขาจะไม่ได้รับผลกระทบเลย อย่างไรก็ตามแลนดอฟได้เงียบไปชั่วขณะก่อนที่เขาจะส่ายหัว แต่ว่านายน้อย ฉันไม่สามารถที่จะกลับไปกับคุณได้ หมายความว่ายังไง นี่คือทางแยกของพวกเรา ฉันจะไปจักรวรรดิแอนดาส ไม่ใช่อาณาจักรเมลเทอร์ ทีโอดอร์รู้ว่าแลนดอฟไม่ได้ไปที่นั่นเพื่อเก้าอี้ของเจ็ดเทพดาบ ดังนั้นเขาจึงเปิดปากขึ้นด้วยท่าทางที่เต็มไปด้วยคำถามและถามออกมาว่า แล้วคุณจะไปที่นั่นทำไมกัน น้องสาวของฉันอยู่ในอาณาจักรนั้น ทีโอดอร์ลืมไปสนิท น้องสาวของแลนดอฟคือรีเบคก้า เขารู้สึกตกใจกับสิ่งที่แลนดอฟได้พูดออกมา หรือว่าคุณวางแผนที่จะพาเธอออกมาจากที่นั่น ใช่ ฉันเริ่มที่จะคุ้นเคยกับความสามารถของพลังออร่าแล้ว และในตอนนี้ฉันก็เป็นปรมาจารย์ดาบแล้วด้วย ดังนั้นฉันจึงสามารถที่จะดูแลเธอได้ ฉันมาที่นี่เพื่อตอบแทนนายน้อย แต่ว่าหนี้ของฉันกลับยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆ มันยิ่งทำให้ฉันรู้สึกผิดยิ่งกว่าเดิม แลนดอฟมีลักษณะของขุนนาง ซึ่งแตกต่างไปจากรูปลักษณ์ภายนอกของเขาที่หยาบกร้าน นี่คือใบหน้าของชายคนหนึ่งที่รู้จักบุญคุณของคน และเขาไม่ได้หันเหจากความรับผิดชอบของเขาเลยแม้แต่น้อย ทีโอดอร์ไร้ซึ่งคำพูดใดๆ แล้วจากนั้นแลนดอฟก็ได้พูดต่อว่า มันจะไม่เป็นไรใช่ไหม หากพวกเรากลายเป็นขุนนางในอาณาจักรเมลเทอร์ อย่างน้อยที่สุด ฉันก็ควรจะเป็นเอิร์น ผมจะดูแลในส่วนนั้นให้ นี่เป็นเรื่องระหว่างพวกเราใช่ไหม ทีโอดอร์ได้ยิ้มให้กับท่าทางที่ขี้เล่นของแลนดอฟ พวกเขาพูดคุยกันเช่นนี้ แต่ทั้งคู่กลับรู้ในความจริง การเป็นปรมาจารย์ดาบ ยศของขุนนางนั้นจะไม่ต่ำไปกว่าเอิร์น และการลี้ภัยมันไม่ง่ายอย่างที่คิด แต่ถึงอย่างนั้นแล้ว ชายทั้งสองคนก็ยังหยอกล้อกันจนไม่จบไม่สิ้น พวกเขาอยู่ในซิปโตเป็นเวลา3 วัน ก่อนที่พวกเขาจะล่ำลากันในตอนเช้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ